กลับมาช่วงนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะครับนั่งอยู่ในรายการกับแล้วทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุครับคุณประกิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดูจากแนวโน้มเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาย่อลงไปวันนี้ดีดขึ้นมาบ้างเล็กน้อยยังไงดีครับสำหรับตลาดหุ้นไทยฮะ
ครับ ครับ คืออย่างแรกเนี่ยผมว่าเมื่อวันศุกร์ที่ย่อลงมาเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าตื่นตาตื่นใจอะไรมาก เพราะว่า
ครับ
ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยหลังจากสงกรานต์มาเนี่ยเราขึ้นกว่า 2.8% ขึ้นถึงวันพฤหัสนะแล้วก็วันศุกร์ก็อ่อนตัวลงมา
ครับ
ก็เลยทำให้เหลือทั้งสัปดาห์เราอาจจะบวกสักประมาณสัก 1.5 1.6% ได้ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องรุนแรงอะไร มันต้องมีอ่อนตัวบ้าง แล้ววันนี้ถ้าจะปรับลดลงมาหน่อยเนี่ยก็ไม่ผิดอะไรอีก
ครับ
นะครับก็คงมีปรับฐาน แต่ว่าเราคิดว่าคงไม่ได้ต่ำกว่า 1,406 จุดหรือ 1,400 นะครับก็
ครับ
อย่างที่อาจารย์นิพนธ์ท่านว่านะครับว่าก็คงเป็นการอ่อนลงมาเพื่อรอสถานการณ์นะครับ
ครับ
ซึ่งไอ้ที่รอเนี่ยมันก็จะมี การประชุมสำคัญเนี่ยสัปดาห์นี้มันก็มีการประชุมของ FOMC
ครับ
การประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับ แล้วก็การประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือของ BOJ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมว่าน่าจะมีผลต่อตลาดพอสมควรนะครับ
ทีนี้ถ้าไปดู FOMC สิ่งที่ต้องดูรายละเอียดในการประชุมในครั้งนี้ตัวไหนน่าสนใจบ้างครับดอกเบี้ยยังดูมองว่า
คืออย่างแรกเนี่ยดอกเบี้ยมันก็คงเหมือนเดิมคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตอนนี้เขาอยู่กันที่ 0.25 ถึง 0.5% นะครับ
ครับ
ซึ่งก็คงไว้อย่างนี้แหละ แต่ว่า key สำคัญมันน่าจะไปดูว่าเฮ้ยจะมีการส่ง message อะไรออกมาหรือเปล่า อย่างแรกอันนี้คือคุณเจเน็ตเยเลนไม่แถลงหลังการประชุมนะครับไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่การประชุมรอบใหญ่
ครับ
ก็ แต่ว่าก็คงต้องมี message อะไรบางอย่างออกมานะครับเพราะว่าทุกๆหลังการประชุมมันก็จะมีข้อความนะครับหรือสารจาก คณะกรรมการเฟดก็ต้องมาดูว่าสารนั้นเนี่ยเขามองเศรษฐกิจยังไงบ้างนะครับ ผ่อนคลายมากขึ้นไหมอย่างเช่นก่อนหน้านี้จะมีความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจโลกแล้วก็กระทบว่ากลัวว่าจะมากระทบกับสหรัฐแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปดูเรื่องของจีนตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของจีนมันเริ่มดูดีขึ้นความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรมดูดีขึ้นตรงนี้ทำให้
ครับ ครับ
message เนี่ย มันเป็นโทนที่ hardcore มากขึ้นเศรษฐกิจโลกอาจจะดีแล้ว การประชุมครั้งหน้ามีลุ้นนะว่าจะขึ้นดอกอย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะครับแต่ทั้งนี้นะครับก็ถ้าเราไปดู
ครับ
Fed Fund Future
ครับ
Fed Fund Future คือการคำนวณความน่าจะเป็นที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย โอเคการประชุมเมษายนนี้ยังให้ความน่าจะเป็นที่ 0% อยู่
ครับ
ว่าจะขึ้นแปลว่าไม่มีใครมองว่าจะขึ้นไม่มีใครมองว่าจะขึ้นนะครับนักเศรษฐศาสตร์96
ไม่มีใครบอก
คนก็96 คนก็คิดว่าจะคงไว้
อ๋อ
นะแต่ว่า
ครับ
เราลองไปดู Fed Fund Future ในเดือนมิถุนายน ก็ยังไม่สูงมากนักโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยประมาณสัก 16% Fed Fund Future เขาจะไปมองว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยสักประมาณปลายปี
อืม
พฤศจิกับธันวาคือเกิน 50% แต่พอไปดูพวกผลสำรวจของนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆเนี่ยปรากฏว่าเกินกว่าครึ่งหนึ่งละประมาณ
ครับ
38 จาก 64 คนเนี่ยเขามองว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยที่เดือนมิถุนา
อ๋อก็คือขึ้นในรอบถัดไป
ใช่ อันนี้ก็ต้องระวังแบบว่า
อืม
นักเศรษฐศาสตร์เขาเริ่มมองเห็นอะไรบางอย่างแล้ว
อืม
นั่นหมายความว่าการประชุมเมษายนนี้อาจจะมีmessage ที่สื่อไปถึงมิถุนาได้
อื
อันนี้ต้องระวัง อันนี้คือสำหรับ
ต้องรอติดตามถ้อยแถลงด้วยไหมครับ ที่จะออกมา
ใช่ก็คือข้อความไงฮะลองมาดู
อืม
message ว่ามันจะเป็นยังไงครับ
อืม อืม
ก็ถัดจาก FOMC ก็เป็น BOJ
ครับ
อีนี่แหละ อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญมาก
<laughs>
เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูกันที่กระแสเงินโลกกระแสเงินโลกเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไปให้ความสำคัญระหว่างดอลลาร์กับเยน
ครับ อืม
ในช่วงที่ผ่านมา ถ้าใครได้ตามตลาดจะรู้ว่ามันขึ้นอยู่กับ 2 ตัวแปรนี้นะครับ
ครับ
ถ้าตราบใดก็ตามที่เยนยังแข็งดอลลาร์ยังอ่อน
อืม
คิดง่ายๆนะ หุ้นก็ขึ้นต่อ rally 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 คือก่อนหน้านี้ตรรกะมันเป็นอย่างนี้ง่ายๆเพราะว่าอะไรมันเกิดการ
อืม อือ ครับ
unwind US ดอลลาร์
อืม
แล้วก็เงินบางส่วนเนี่ยก็เข้ามาเก็งที่ค่าเงินเยน
ครับ
นะครับ แต่ตอนนี้ภาพมันจะเปลี่ยนไป ภาพมันจะเปลี่ยนไปก็ตรงที่ว่ามันไม่ค่อย against กันละ
อืม
มันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินเยนพอแข็งค่าเกินไปเนี่ยมันก็ไปกระทบกับภาคส่งออกของญี่ปุ่น
อ๋อ
เขาก็เลยมองว่าถ้าเราเห็นก็คือว่ามันไม่มีทางที่ต่ำกว่า100อ่ะ100เยนต่อดอลลาร์
ครับ อืม
เพราะตอนล่าสุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันไปที่106เพราะฉะนั้นการที่มาถึง106เนี่ยมันถึงได้เห็น action บางอย่างของ BOJ
อืม
คือเขาต้องมีการแทรกแซงค่าเงินเกิดขึ้นพอเขามีการแทรกแซงค่าเงินค่าเงินมันก็อ่อน
ครับ
แล้วมันกลายเป็น bottom ไปแล้ว ผมเชื่อว่าค่าเงินเยน bottom ไปแล้ว คือไม่แข็งไปกว่านี้ละ มันจะมีการแทรกแซงแล้วต่อจากการแทรกแซงคือเราต้องติดตามดูว่าการประชุมของ BOJ เนี่ยซึ่งมันมีเสียงเรียกร้องให้เขาออกมาตรการเพิ่ม ยิ่งออกมาตรการเพิ่มเท่าไหร่ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ค่าเงินอ่อนได้ แต่อันนี้ก็พูดยาก
ครับ
เพราะรอบก่อนเนี่ยก็ขยายวงเงิน รวมไปถึงขยายการเข้าซื้อ ETF เงินเยนยิ่งแข็ง
ครับ
พันธบัตรยิ่งอัตราผลตอบแทนยิ่งติดลบรอบนี้ก็ต้องมานั่งดูว่า
อืม
BOJ จะคิดยังไง เพราะว่าการออกมาตรการมันไม่ได้ช่วยทำให้เงินเยนดีขึ้นเลย ก็คือมันก็ยังมีแนวโน้มแข็งแต่อย่างไรก็ตามผมว่าเชื่อว่าต้องมีการแทรกแซงเกิดขึ้น
อืม ครับ
นะครับ ตอนนี้เนี่ยตลาดก็ไปมองว่า BOJ น่าจะต้องมีการขยายวงเงินขนาด QE ขึ้นอีกสัก
อืม
10 ล้านล้านเยนจากเดิมเป็น
ครับ
80 ก็ขึ้นมาเป็น 90 ของเดิมนี่ 60 นะ
อา
เป็น 80 แล้วก็มาเป็น 90 แล้วก็ ปรับลดดอกเบี้ย เงินฝากระหว่างธนาคารลงมาจากลบ 0.1 กลายเป็นลบ 0.3 ประมาณลบ 0.2 ถึงลบ 0.3 แล้วก็เพิ่มวงเงินในการเข้าซื้อ ETF แล้วก็พวก J-REIT ต่างๆ โดยภาพรวมแล้วเนี่ย เราคงต้องติดตาม แต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีaction อะไรมาก
แสดงว่าความเป็นไปได้ ยังน้อยไหมครับ
คือตลาดมองว่าจะมีแต่ผมคิดว่าไม่มี เพราะว่าเขาเพิ่งออกมาตรการไปแล้วมันไม่ได้ผลก็คงต้องรอดูไปอีกสักพักหนึ่งอะ
อืม
แต่มันจะมีผลต่อค่าเงินแน่ ๆ เรื่องนี้นะครับ แล้วมันก็จะทำให้ สินค้าโภคภัณฑ์แปรปรวน เพราะตอนนี้ถ้าเราไปดูดีๆเนี่ยกระแสเงินในโลกก็คือ
ครับ
US ดอลลาร์ยังถูก unwind อยู่
ครับ
เยนก็ถูกขายเพราะ
อืม
เขารู้ว่า BOJ จะแทรกแซงเอาแล้วเงินจะไปไหน
ครับ อืม
เงินจะไปไหนตอนนี้เงินมันไปเข้าโภคภัณฑ์
ครับ
เข้าน้ำมัน
อืม
เข้าน้ำมันเข้าเหล็กเข้ายางเข้าทุกอย่างที่เป็นโภคภัณฑ์โภคภัณฑ์ก็ต้องแบ่งเป็นพวกสาย hard กับสาย soft
อืม
สาย hard ก็อย่างเช่นพวกแบบว่าเกี่ยวกับพวก metal
ครับ
นะครับเกี่ยวกับพวกแบบว่า ปิโตรเลียมอย่างเงี้ยส่วนพวกสาย
อืม
soft ก็พวกสินค้าเกษตร
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าภายใต้กระแสปัจจุบันเนี่ยเรากำลังอยู่ในภาวะ commodity rally
ครับ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนก็เน้นแต่ commodity
ครับ commodity ถ้าเข้าไปอย่างเหล็กเองมันก็มีหลายประเภทครับคุณปิงฮะมันจะมีเฉพาะไหมฮะหรือว่าก็ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดราคาเหล็กมันดีขึ้นแล้วมันดีขึ้นมากๆเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นก็คือหุ้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันจะได้ประโยชน์แน่ๆคือเรื่อง stock gain ก่อนหน้านี้โดนเรื่อง
อืม
stock loss มาโดยตลอด
ครับอืม
แล้วราคาพอราคามันต่ำมานานต่ำนิ่งนานเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีคนตุนของไว้เยอะนะครับคือมีของไว้อยู่เพราะว่าราคามันต่ำไงพอมัน
ครับ
stable คนเขาก็มีของไว้ตอนนี้มีแต่คนมี stock gain อ่ะพวกบริษัทค้าเหล็กทั้งหลายเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นผมว่าก็สามารถลงทุนได้แบบเก็งกำไรนะ
ครับ ครับ
พวก เกี่ยวกับเหล็กก็เล่นไป
อืม
รวมไปถึงอย่างเช่นดัชนีค่าระวางเรือเห็นไหมครับก็มันก็เกี่ยวข้องกับตามสินค้าโภคภัณฑ์
ครับ อืม
มาเลยนะครับคือดัชนีค่าระวางเรือมันก็ขึ้นอยู่กับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ด้วยพอสินค้าโภคภัณฑ์ดีนะครับดัชนีค่าระวางเรือมา
อืม
TTA ก็น่าเล่นต่อนะครับรวมไปถึงพวกสินค้าเกษตรตอนนี้อย่างเช่นราคากากถั่วเหลือง2อาทิตย์ที่ผ่านมาขึ้นมา
อืม ครับ
20% น่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น TVO ก็จะได้ประโยชน์มากนะครับเพราะ
อืม ครับ
TVO เขาขายกากถั่วเหลืองไง
ครับ
นะครับก็คือนำเข้าถั่วเหลืองแล้วก็ผลิตออกมาเป็นกากถั่วเหลืองแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้เป็นน้ำมันออกมานะครับเพราะฉะนั้น TVO ก็วินมา
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องของราคาน้ำตาลโลกอีก
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันเกิดภัยแล้งอ่ะแล้วก็
ครับ
commodity มาเพราะนั้นก็ KSL ก็เก่งได้พวกนี้คือมันมีทั้งสาย
อืม
hard สาย soft รวมไปถึงราคาน้ำมัน
ครับ
ราคาน้ำมันยังไงก็คงเหนือกว่า40เหรียญไปอีกสักพักหนึ่ง
อืม
นะครับจนกว่าจะมีตัวแปรบางอย่างเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ปตท.ก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจรวมไปถึงพวก spread ปิโตรเคมี
ครับ
spread สาย olefin ตอนนี้ก็ยังดีวันดีคืนปรับเพิ่มขึ้นนะครับเป็นบวกต่อใครก็เป็นบวกต่อ PTGC สัดส่วนธุรกิจเขาเกือบ
อืม
50% เป็น olefin
ครับ
นะครับ olefin ก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างพวก HDPE LDPE พวกนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโดยผมก็เพราะฉะนั้นบ่อยนะก็มีปตท.
อืม
ปตท. GC ก็เล่นได้เรากำลังเล่นกับยุค
อืม
Commodity Rally เพราะนั้นก็เทรดพวกนี้ไป
เป็นแค่ลักษณะของเก็งกำไรในช่วงนี้ถูกไหมครับ
นะครับ เก็งกำไรได้อีกอาทิตย์2อาทิตย์ กว่าจะมีตัวแปรอื่นเข้ามาคือตอนนี้โลกมันเป็นอะไรที่
อืม
ตัวแปรไม่นิ่ง
ครับ
มันก็จะมีเดี๋ยวมีกระแทกเข้ามาจะมองยาวๆอะไรเงี้ยครับก็คงมองที่เงินเป็นหลักแต่ว่าผมมองว่าเราใกล้มาถึงจุด
อืม
ถึงปลายแล้วใกล้แล้วถ้าเซ็ตก็อาจจะใกล้1450ก็พอ
อืม อืม
เพราะว่ากระแสเงินตอนนี้ มันบูมมาอย่างนี้ประมาณ2เดือนแล้วนะ
ครับ
กับการที่unwind ดอลลาร์แล้วเงินเข้าสินทรัพย์เสี่ยง
อืม
มันกำลังน่าจะอิ่มตัวพอแล้วอ่ะก็คิดว่าน่าจะเซ็ตก็1450ก็พอแล้วเราก็ต้องระวังเดือนเม
อืม ครับ
นี่สถิติไม่สวยเลยนะครับกับ SET Index เพราะว่า
ครับ
เหตุการณ์อย่างเช่นเดือนพฤษภาเนี่ย
อา
เดือนเมษายนเนี่ยหรือ April เนี่ย ไม่แปลกที่มันขึ้นเพราะสถิติมันดีมาก
ครับ อืม
เดือนพฤษภาเดือนเมษายนเรามักจะปรับเพิ่มขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดือนพฤษภาเนี่ย6ปีที่ผ่านมา
ครับ อย่าบอกว่าส่วนใหญ่ลงโอ้โฮ
ลงมัน4 ปี ลง4ปีอีก2 ปีไม่ได้ขึ้นนะอีก2 ปี
ครับ อา
0 0 0 0 0% เฉลี่ยแล้วทั้ง6ปีมันลบ
อ๋อ ครับ
2.6% ได้มั้งนะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันเราประมาทไม่ได้กับพฤษภาแล้วยิ่งเราแรลลี่ขึ้นมาเป็น100จุดอ่ะ
อืม อืม อืม
ขอโทษด้วยไม่ใช่100จุดก็เกือบ 200 กว่าจุดนะครับจากบริเวณ
200 จาก 1,200 ครับ
1,221
อืม
ของผมตอนนั้นวางไว้ที่ 1,222 แน่เกือบหล่อนะครับก็ตอนนี้มันขึ้นมาจะ200กว่าจุดแล้วเนี่ยโอกาสโดนสอยเดือนพฤษภาเยอะ
ครับ อืม อื
นะครับก็ต้องระวัง
ม ครับ แล้วถ้าดูแบบนี้ถ้าไปดูในกลุ่มเหล็กที่เมื่อกี้พูดมามันจะเข้าแก๊ปกับเรื่องของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างในบ้านเราด้วยไหมครับอันนี้ปัจจัยมันจะเกี่ยวข้องกันไหมครับ
ครับ กลุ่มรับเหมาอาจจะหนักตรงที่ราคาวัสดุ
อืม
มันกำลังปรับเพิ่มขึ้นก็คงกดดันแต่ว่าต้องรอดูติดตามต้องรอดูผลแต่ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่เห็นผลกระทบอย่างชัดเจนตอนนี้ที่เห็นชัดก็คือกลุ่มรับเหมากำลังเล่นกับเรื่องแบบว่าความคืบหน้าของโครงการภาครัฐที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ
อืม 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 อา ครับ
มีการเปิดประมูลที่ขออภัยครม.มีการอนุมัติโครงการทีๆแล้วก็อย่างโปรเจกต์ใหญ่อย่างสายสีส้มอย่างเงี้ย
อืม
80,000 กว่าล้านเนี่ยก็มีความคาดหวังว่าน่าจะเปิดประมูลได้ค่อนข้างเร็วในเดือนมิถุนายนนะครับตรงนี้น่าจะกระตุ้นอารมณ์กลุ่มรับเหมาต่อ
ครับ อืม
ก็ ITD STEC CK นะครับยังเก็งกำไรได้เช่นเดียวกับฐานรากพวกไพลอนเซฟโก้ผมว่าก็ยังลุยได้นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ แต่ถือว่าเขาขึ้นมานี่เต็มมูลค่าแล้วยังครับ
ยังก็ถ้าถามว่าเต็มมูลค่าไหมมันก็มีบางตัวเต็มแต่กลุ่มรับเหมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่ได้สนใจเรื่องมูลค่าพื้นฐานนะครับก็สนใจเรื่องของอารมณ์การเก็งกำไรมากกว่า
อืม ครับ อืมคือจังหวะช่วงนี้เขาก็
นะครับ ใช่ใช่ใช่
เหมาะกับการเก็งกำไรเพราะว่าตามเรื่องของการลงทุนของภาครัฐด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
แล้วถ้าดูลักษณะของการ ประกาศผลประกอบการ
ครับ เรื่องการประกาศผลประกอบการน่าสนใจ
อืม
กลุ่มธนาคารพาณิชย์ประกาศผลประกอบการไปแล้ว10แบงก์ก็กำไรอยู่ประมาณ 4.7 มั้งถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับก็
อืมอืม อืม
ต่ำกว่าคาด ถ้าของกสิกรเราดูอยู่8แบงค์
อืม อืม
8แบงค์ก็ออกมาประมาณ ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยต่ำกว่าคาดผลของมันมาจากอะไรบ้างก็มาจากเรื่องการตั้งสำรองที่สูงมากขึ้นนะครับมันจะมีแบงค์บางแบงค์ที่ตั้งสำรองไม่ได้เยอะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็มองว่า
ครับ
NPL มันกำลังมีโทนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีแค่
ครับ
SCB ที่ NPL ลดแต่แบงก์อื่นๆ NPL มันปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ยังมีแรงกดดันเรื่องของความกังวลเรื่องของการลดดอกเบี้ยอีก
อืม
นะครับลดทั้ง MRR ตอนแรกลด MLR ก่อนแล้วก็มาลด
อืมอาอืม
MRR ลงมานะครับซึ่งแน่นอนคงกระทบกับผลประกอบการงวดไตรมาส 2แต่ว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เราจบไป
ครับ
ต่อจากกลุ่มธนาคารพาณิชย์เราก็มาดูว่าจะมีภาค real sector อื่นที่ประกาศออกมาก็ต้องเริ่มด้วยปูนใหญ่
อืม ครับ
ปูนใหญ่ก็คิดว่าไม่ค่อยดีไม่ได้ดีเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเท่าไหร่แต่โดยภาพรวมแล้วมันไม่แย่นะครับเพราะฉะนั้นก็คงกระตุกทำให้หุ้นปูนใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วต่อจากปูนใหญ่ก็คงเป็นวัสดุก่อสร้างอื่นๆน่าจะดีขึ้นแล้วก็ต่อจากวัสดุก่อสร้างอื่นๆก็จะกลายเป็นกลุ่มพลังงาน
อืม ครับ
ก็คิดว่าดีขึ้นแน่ๆแต่ว่าคงเทียบกับปีที่แล้วคงไม่ได้ดีขึ้นมากเพราะว่าปีที่แล้วก็ฟื้นตัวจากตอนไตรมาส
ครับ อืม
4 ปี 57 แต่ว่าอย่างน้อยๆเราจะฟื้นตัวจากไตรมาส 4 ปี 58 แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพลังงานก็จะเป็นตัวช่วยตลาดแล้วถัดจากนั้นก็อาจจะเป็นพวกกิฟต์กราฟและกลุ่มอื่นๆซึ่งโดยภาพรวมแล้วคิดว่าดี
ครับ
ผมคิดว่าจะดี
ครับ
โดยเฉพาะพวกกลุ่มเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับการอุปโภคบริโภคในประเทศมันต้องดีขึ้นนะเพราะว่ามันได้เรื่องของการกระตุ้นจากภาครัฐแล้ว ผลมันกำลังจะสืบต่อเนื่องมาอันนั้นโดยภาพรวมแล้วกลุ่มการประกาศผลประกอบการน่าจะเป็นตัวช่วยตลาด
ครับมีตัวที่โดดเด่นไหมครับที่ทางกสิกรประเมินไว้ว่าน่าจะโดดเด่นสำหรับปีนี้
ผลประกอบการที่คิดว่าน่าจะโดดเด่นเนี่ย
ของ Q1 ครับ
จริงๆแล้วก็ ส่วนใหญ่เน้นไปทางด้านพวกค้าปลีกอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอุปโภคบริโภคในประเทศน่าจะได้ประโยชน์CPN
อืม
Home Pro CPO นะครับ
อืม ครับ
Centel
อืม
นะครับ พวกนี้น่าจะดีบางกอกแอร์เวย์นะครับบำรุงราษฎร์น่าจะดีนะครับแต่ว่าราคามันมาหมดแล้วถ้าอยากจะเล่นเนี่ยผมว่าอาจจะไปฟุกๆมองดูที่กลุ่มบันเทิง
อืม อืม ครับ อื
อันนี้ผลประกอบการน่าจะดีนะเซอร์ไพ
ม อือๆๆๆๆ
รส์นะครับก็อาจจะเป็นตัว Work กับตัว RH เนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็นตัว
ครับ
Top Pick ได้
อืม
หรือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งตอนนี้มันกำลังลงมาอยู่เนี่ยน่าสนใจ
อืม ครับ
คือตัว KCE แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ
อืม
Commodity มันกำลังกลับมา
อา
พอ Commodity กำลังกลับมาต้นทุนมันจะมาเพราะว่าอย่างเช่น
อืม
KCE ต้นทุนของเขาส่วนหนึ่งก็เป็น Copper คือทองแดง
ครับ
ก็ต้องระวัง
อื
ครับ
ม แล้วถ้าดูเรื่องของสื่อสารบ้างครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา DTAC เอง
ครับ
ประกาศบอกว่า <laughs> จะไม่เข้าร่วมการประมูลในครั้งนี้ดู
คือ DTAC ก็ประกาศงบออกมาแล้วด้วยนะครับก็
อืม
ตัวเลขก็ ต่ำกว่าที่คาดเล็กน้อยนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
1.2 พันล้านมั้งแต่ว่าทั้งปีไม่น่าจะดี
ครับ
ทั้งปีไม่น่าจะดีนะครับก็ทั้งปีเนี่ย อาจจะมีกำไรอยู่ประมาณสัก 2,700 อ่ะ
อืม
ประมาณนี้ 2,500 2,700 ซึ่งต่ำมากต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้เหตุผลเพราะว่าอะไรก็คือมีเรื่องของพวก
อืม
handset subsidy
อืม
หรือการขายเครื่องอ่ะคอมซิมเนี่ยซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็คือเขาลดแลกแจกแถม เพื่อรักษาฐานลูกค้าไว้นะครับขายเครื่องได้ค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ยอมขายขาดทุน
อืม ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็คงกระทบกับงบแล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือมีเรื่องของ SG&A ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของการที่ไม่เข้าประมูลขึ้น900เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ระยะสั้นอาจจะดูทำให้ตลาดเหมือนมองว่าเป็นเรื่องดีไม่ต้องเสียตังค์อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในระยะยาวไม่ดีแน่ๆนะครับ
อืม ครับ
ในระยะยาวเนี่ยก็คงทำให้เขาเรียกได้ว่าจำนวนคลื่นมันมีน้อยเขาต้องไปคาดหวังกับอะไรเขาต้องไปคาดหวังกับคลื่น
ครับ
1,800 ของเขาที่จะหมดอายุในปี61ต้องมีการเปิดประมูลต่อเนี่ย
เปิดประมูลต่อครับ
ใช่อาจจะมีการเปิดประมูลก่อนที่คลื่นมันจะหมดอายุไง
ก็จะหมดด้วยอืม
นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยประมูลไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาอาจจะทำแบบที่
อืม
Advance ทำ
อื
ขอศาลคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งตรงนี้มันก็
มครับครับ
ไม่ส่งผลดีต่อราคาหุ้นอยู่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะสั้นนี้คงไม่มีอะไร
อืม
แล้วก็ถ้าดูภาพรวมแล้ว CAPEX ของเขาไม่ได้สูงไปกว่าเจ้าอื่นๆเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของ
ครับ
DTAC ผมว่าน่าจะ ทุกวันนี้ก็คือ maintain รักษา
อืม อืม
ไม่ขยาย
ครับ
ราคาหุ้นณปัจจุบันตอบรับปัจจัยเชิงลบอันนี้ไปเยอะไหมก็ตอบรับไปเยอะละนะครับถ้าจะซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยก็ทำได้แต่ catalyst อะไรไม่มี
อืม ครับ อืม
นะครับคือราคาทุกวันนี้มันตอบรับเชิงลบไปเยอะแล้วก็ต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานด้วยนะครับ
เช่นเดียวกับ2ตัวด้วยไหมครับคุณปิงฮะ
คือ
ทั้ง True ทั้ง AIS
True ก็เป็นอะไรที่ ระยะยาวผมว่าโต
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปซื้อได้
ครับ
นะครับซื้อแล้วก็เพิ่มทุนไปนะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของ Advance ก็เช่นเดียวกันนะครับคือในระยะยาวเนี่ยผมว่าเขาก็จะแข่งขันกันเดือดแค่2เจ้าอ่ะ
ครับ อืม
ก็แย่งกันไปแย่งกันมา ถามว่าจะแย่งลูกค้ากันไหมส่วนใหญ่แล้วผมว่าไปแย่งลูกค้าจาก DTAC ง่ายกว่า
<chuckles> ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ามันมีแต่จะเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับในระยะยาวเนี่ย Advance ก็ยังดูโอเค
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยราคามันก็ถูกกดดันในเรื่องของการประมูลที่รออยู่ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ไง
อืม อืมอืมอืม
พอไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็ราคามันก็เลยไม่กล้าวิ่ง
อืม
นะครับ
แสดงว่าราคาเรื่องของการประมูลก็มีผลต่อในเรื่องด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ทิ้งท้ายสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้หน่อยครับคุณประกิตครับ
ก็เน้น commodity เหมือนอย่างที่ได้คุยกันไปนะครับก็เล่นได้หมดอ่ะ
อืม อืม
ปตท. PTGC ผมก็ยังกล้าลุยอยู่นะครับรวมไปถึงพวก
ครับ
commodity อื่นๆพวกกระพันอื่นๆนะครับ
ครับ
ไล่ตั้งแต่อะไรขนส่งทางเรือก็ TTA ยังเก่งต่อกลุ่มเหล็กทาท่า TMT
อืม อืม
ก็เล่นได้นะครับกลุ่มพวกสินค้าเกษตร TVO เป็นตัวเด่นเลยชอบมากเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันก็จะวิ่งแล้วนะครับ
ครับ
TVO นะครับแล้วก็ KSL ก็เก่งได้
ครับ
คือพวกนี้กิฟต์กราฟเก็บได้หมดเลย
อืม
นะครับรวมไปถึงพวกที่ได้ประโยชน์จากความคืบหน้าการลงทุนของภาครัฐ CK STEC ITD อยากเก็บไปไพลอนลุยได้นะครับเซฟโก้ก็ได้นะครับ
ครับ เซฟโก้อืม ครับ
เก็งผลประกอบการ RS Work หรือค้าปลีกอื่นๆ ที่เมื่อกี้ได้พูดไป ถ้าไม่เกรงใจว่าเขาขึ้นมาแล้วนะ
<laughs> ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเล่นได้อยู่อาทิตย์2อาทิตย์อะแล้วระวังเดือนเมษ
อืม เมย์อย่างที่บอก
ใช่ Sell in May ซึ่ง
ครับ
6 ปีที่ผ่านมามันแรง
อืม
แรงแรง
ได้ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณประกิตสิริวัฒนเกตุมากครับขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาละครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมอดิตประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ